ในจักรวาลที่กว้างใหญ่เกินจินตนาการ เราเคยค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบมาแล้วนับพันดวง บางดวงก็อยู่ไกลแสนไกล จนแสงต้องใช้เวลาเดินทางเป็นร้อยถึงล้านปีกว่าที่มันจะมาถึงเรา แต่ถ้าผมจะบอกว่ามีสัญญาณบางอย่าง ที่อาจจะบอกว่ามีดาวเคราะห์นอกระบบที่อยู่ใกล้กับเรามากกว่าที่คิดล่ะ และที่น่าตื่นเต้นมากกว่านั้น มันโคจรอยู่ในระบบดาวที่ใกล้เรามากที่สุด นั่นก็คือ Alpha Centauri ระบบดาวที่นักวิทยาศาสตร์จับตามองมาเนิ่นนาน เพราะมันอาจจะเป็นจุดหมายแรกที่มนุษย์จะส่งยานอวกาศไปสำรวจในอนาคต วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆออกเดินทางไปยังเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุด และที่นั่นอาจจะมีดาวเคราะห์ยักษ์ซ่อนตัวอยู่ มันไม่ใช่เรื่องในนิยายวิทยาศาสตร์ แต่นี่คือข้อมูลจริงจากการสังเกตการณ์ของกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ และถ้าสิ่งนี้ได้รับการยืนยัน มันจะเป็นดาวเคราะห์นอกระบบที่ถ่ายภาพได้โดยตรง และอยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา ก่อนอื่นเราก็ต้องไปทำความรู้จักกับระบบดาวอัลฟาเซนทอรีกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปถึงดาวเคราะห์ปริศนา เราก็ต้องรู้จักบ้านของมันกันก่อน นั่นก็คืออัลฟาเซนทอรีมันคือระบบดาวที่อยู่ห่างจากเราเพียง สี่จุดสามเจ็ด ปีแสง ถ้าหากในมาตรฐานจักรวาลเนี่ย นี่ถือว่าใกล้มากที่สุดแล้วล่ะครับ ระบบดาวนี้จะมีดาวฤกษ์อยู่สามดวงด้วยกัน นั่นก็คือ Alpha Centauri A ดาวฤกษ์ที่คล้ายกับดวงอาทิตย์มากที่สุด ทั้งขนาด อุณหภูมิ และสี ดวงต่อมาก็จะเป็น Alpha Centauri B นั่นเอง ดาวดวงนี้จะมีขนาดเล็กกว่านิดหน่อย โคจรรอบดาว Alpha Centauri A ทุกๆ แปดสิบ ปีนั่นเอง และดาวฤกษ์ดวงสุดท้ายก็คือ Proxima Centauri ดาวดวงนี้จะเป็นดาวแคระแดงที่มีขนาดเล็กที่สุดในสามดวง และดาวดวงนี้แหละครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้กับระบบสุริยะของเรามากที่สุดนั่นเอง ลองจินตนาการดูว่าดวงอาทิตย์ของเราคือบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านจักรวาล Alpha Centauri ก็เหมือนบ้านอีกหลังที่อยู่ถัดไปไม่กี่ซอย และบ้านหลังนี้อาจจะมีดาวเคราะห์ยักษ์ใหญ่โคจรอยู่รอบๆ ราวกับเป็นสวนหลังบ้าน นักดาราศาสตร์ให้ความสนใจกับระบบดาวนี้มานาน เพราะ Alpha Centauri A และ B เป็นดาวฤกษ์ประเภทเดียวกับดวงอาทิตย์ ถ้าพวกมันมีดาวเคราะห์ก็มีโอกาสสูงที่จะมีสภาพแวดล้อมคล้ายกับระบบสุริยะของเรา และนี่คือเป้าหมายของการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก เพราะถ้าพบหลักฐานของน้ำ หรือสิ่งมีชีวิตเพียงแม้แต่จุลชีพ มันก็อยู่ในระยะที่เราสามารถส่งยานไปสำรวจได้ในอนาคตอันไกล การสังเกตการณ์ด้วยดวงตาแห่งจักรวาล นี่คือจุดที่กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์เข้ามามีบทบาทมากๆ เจมส์เวบบ์เป็นกล้องที่มีความไวสูง สามารถตรวจจับแสงอินฟราเรดจากวัตถุที่จางมากและไกลมากได้ และในครั้งนี้ นักดาราศาสตร์ก็ได้ใช้กล้องย่อย เอ็ม ไอ อาร์ ไอ อุปกรณ์ที่ใช้บังแสงจ้าของดาวฤกษ์เพื่อมองหาวัตถุเล็กๆรอบๆ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบดาวเคราะห์ดวงนี้ การพบจุดสว่างปริศนา ในเดือนสิงหาคม คศสองพันยี่สิบสี่ ขณะที่กล้องส่องไปยัง Alpha Centauri A พวกเขาก็พบกับจุดสว่างเล็กๆ ที่ห่างออกไปในตำแหน่งที่น่าสนใจ จุดนี้ถูกตั้งชื่อว่า เอส วัน มันมีความสว่างน้อยกว่าดาวแม่ถึงหมื่นเท่า แต่ก็ยังชัดเจนพอให้สังเกตได้ และจากการวิเคราะห์เบื้องต้น เอส วัน อาจจะเป็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ ขนาดใกล้เคียงกับดาวพฤหัสหรือดาวเสาร์ และที่น่าตื่นเต้นก็คือ มันอยู่ในเขตเอื้อต่อการมีน้ำ หรือ Habitable Zone ของ Alpha Centauri A อีกด้วย Habitable Zone คือระยะที่ดาวเคราะห์ไม่ได้ไกลหรือไกลจากดาวแม่มากเกินไป ไกลเกินก็ร้อนจนมวลน้ำกลายเป็นไอจนหมด ไกลเกินก็เย็นเป็นน้ำแข็ง ถ้ามีดวงจันทร์ขนาดใหญ่ โคจรรอบดาวแก๊สยักษ์เขตนี้ ดวงจันทร์นั้นก็อาจจะมีน้ำในสภาพของเหลว และอาจจะมีชีวิตได้ หลังจากการค้นพบในปีแรก ทีมวิจัยเตรียมจะสังเกตซ้ำเพื่อยืนยัน แต่เมื่อถึงเวลานัดหมายอีกครั้ง เอส วัน กลับหายไป ไม่มีสัญญาณ ไม่มีจุดสว่างให้เห็น เหมือนมันล่องหนออกจากท้องฟ้า และคำถามต่อไปก็เกิดขึ้น มันหายไปเพราะอะไร หรือเป็นความผิดพลาดของข้อมูล หรือเพราะมันเคลื่อนที่ไปอยู่ในมุมที่มองไม่เห็นกันแน่ นักดาราศาสตร์นำข้อมูลที่มีไปสร้างแบบจำลองคอมพิวเตอร์นับล้านครั้ง พวกเขาพบว่า เอส วัน นั้นเป็นดาวเคราะห์จริงๆ มันมีวงโคจรที่ยาว สองถึงสาม ปี วงโคจรมีความเยื้องศูนย์กลางสูง และเอียงจากระนาบหลักของระบบมากถึง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ องศา และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่มันโผล่มาให้เห็นในบางช่วง และหายไปในบางปี ดาวเคราะห์ เอส วัน ดวงนี้มีอุณหภูมิพื้นผิวอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า เคลวิน หรือ ลบสี่สิบแปด องศาเซลเซียส มีรัศมีใกล้เคียงกับดาวพฤหัส และถ้าหากยืนยันได้จริง มันจะกลายเป็นดาวเคราะห์นอกระบบที่ถูกถ่ายภาพได้โดยตรง และอยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุดในประวัติศาสตร์ แล้วทำไมการยืนยันในครั้งนี้ถึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็เป็นเพราะ Alpha Centauri A ไม่ใช่แค่ดาวแคระแดงแบบ Proxima แต่เป็นดาวแบบเดียวกันกับดวงอาทิตย์ ถ้าหากมีดาวเคราะห์อยู่รอบๆ ก็อาจจะมีสภาพแวดล้อมคล้ายกับโลกของเรา การได้ถ่ายภาพโดยตรง ไม่เพียงยืนยันการมีอยู่ของมัน แต่ยังเปิดทางให้เราศึกษาบรรยากาศ อุณหภูมิ และองค์ประกอบทางเคมีได้อีกด้วยครับ ส่วนเป้าหมายในการสำรวจในอนาคตเนี่ย ด้วยความที่มันอยู่ใกล้เพียง สี่ ปีแสง Alpha Centauri คือเป้าหมายที่ยานอวกาศไร้คนขับ อาจจะเดินทางไปถึงภายในช่วงชีวิตของคนรุ่นนี้ก็เป็นได้ โครงการอย่าง Breakthrough Starshot เคยเสนอการส่งยานจิ๋วติดแผงโซลาร์เซลล์ที่ขับเคลื่อนด้วยเลเซอร์ความเร็วสูงไปยัง Alpha Centauri B ภายในเวลาเพียง ยี่สิบ ปี ทีมนักดาราศาสตร์คาดว่าดาวเคราะห์ เอส วัน อาจจะกลับมาปรากฏตัวให้เห็นอีกครั้งในปีคศสองพันยี่สิบหก หรือ สองพันยี่สิบเจ็ด และถ้าครั้งนั้นเราจับภาพมันได้ชัดเจน ก็แทบจะเป็นการยืนยันได้เลยว่าเราเพิ่งค้นพบดาวเคราะห์ยักษ์ที่อยู่ใกล้ที่สุด เรื่องราวของ เอส วัน ได้สอนเราว่าจักรวาลยังเต็มไปด้วยความลึกลับ แม้จะเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับเราก็ตาม บางทีคำตอบของคำถามว่าเราอยู่คนเดียวในจักรวาลหรือไม่ อาจจะไม่ได้ซ่อนอยู่ไกลหลายพันปีแสง แต่อาจจะอยู่แค่สี่ปีแสงจากโลกของเรา และใครจะรู้ วันหนึ่ง เราอาจได้ส่งยานไปเยือน และเห็นด้วยตาตัวเองว่าที่นั่นมีอะไรซ่อนอยู่ ก่อนจะจากกันไป ผมก็ได้มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ ดาวเคราะห์ยักษ์ที่เรารู้จักในระบบสุริยะ เช่น ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ ไม่ได้มีพื้นดินแข็งๆให้ลงไปเหยียบ แต่มันประกอบด้วยก๊าซเป็นหลัก และถ้าเราลองเอาดาวพฤหัสไปวางแทนดวงอาทิตย์ ดาวพฤหัสจะมีมวลน้อยเกินกว่าจะเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเพื่อเปล่งแสงออกมาได้ แต่ถ้ามันมีมวลมากกว่านี้อีกสักประมาณ แปดสิบ เท่า มันก็จะกลายเป็นดาวแคระน้ำตาล ซึ่งอยู่กึ่งกลางระหว่างดาวเคราะห์ยักษ์กับดาวฤกษ์แบบเต็มตัว และนี่ก็คือเสน่ห์ของดาราศาสตร์ที่ยิ่งเราศึกษามันมากขึ้น เราก็จะยิ่งรู้ว่าเรายังมีอะไรให้ค้นหาอีกจนไม่สิ้นสุด ผมขอฝากผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์ราคาสุดคุ้มไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาเคลือบเงาเคลือบภายในซิลิโคนเคลือบยางดำกันน้ำหัวเชื้อสลายคราบและที่สำคัญราคานั้นถูกมากๆเรียกได้ว่าคุณภาพนั้นเกินราคาแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้รายละเอียดคลิปนี้เลยนะครับ เหนื่อย